หลังจากห่างหายกันไป 3 สัปดาห์ iOS Beta ใหม่ล่าสุด ก็มาให้อัปเดตกันแล้ว มีอะไรใหม่ไปชมกันครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หลังจากหยุดยาวปีใหม่ในที่สุด Apple ก็ส่ง iOS Beta ออกมาให้ทดสอบกันอีกครั้งแล้วครับ โดยเวอร์ชันล่าสุดคือ iOS 12.1.3 Beta 3 ครับ ถ้าลองใช้ shortcut ที่เราแนะนำกันไปเมื่อวาน ตัว shortcut ก็จะแสดงข้อมูล beta ล่าสุดของ iOS และ watchOS ให้ทราบครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องติดตั้ง beta อะไรไว้ในเครื่อง ก็สามารถเช็คได้เลยครับ สำหรับ iOS 12.1.3 Beta 3 นี้ ออกมาให้อัปเดตกันแล้วทั้งเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาและผู้ใช้ทั่วไปครับ โดยใน iPhone 6s Plus ที่ติดตั้ง iOS 12.1.2 ตัวเต็ม ขนาดไฟล์ beta ใหม่อยู่ที่ 2.46 GB ครับ และบน iPhone X ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ 2.74 GB ครับ และข่าวดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPad และรอคอย iOS Beta เวอร์ชันใหม่ การอัปเดตครั้งนี้มีของ iPad มาแล้วครับ โดยบน iPad Pro 2018 รุ่น 11 นิ้ว ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ 2.76 GB ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะอัปเดต iOS Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ หรือในคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับ เราไปอัปเดตกันครับ ไปดูว่าเวอร์ชันแรกรับปีใหม่ จะมีอะไรใหม่บ้าง แล้วควรอัพหรือเปล่า ไปชมกันครับ หลังจากที่อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเข้าไปเช็คที่หมายเลข build หมายเลข build ใหม่จะเป็น 16D5037A นะครับ ดูจากตัว A ต่อท้ายแบบนี้อาจเป็นไปได้ว่า iOS 12.1.3 ตัวเต็ม อาจจะใกล้มาในเร็วๆนี้แล้วครับ จุดที่น่าสนใจคือก่อนการอัปเดตบน iPhone 6s Plus ขนาดไฟล์ของ iOS 12.1.2 อยู่ที่ 7.35 GB ครับ ภายหลังการอัปเดต ขนาดไฟล์ iOS 12.1.3 Beta 3 ขนาดไฟล์เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับ เป็น 7.64 GB ครับ ของเพื่อนๆเช็คก่อนการอัปเดต และหลังการอัปเดตขนาดต่างกันไหมครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ การอัปเดตในครั้งนี้ Apple ได้ทำการแก้ไขเรื่องคุณสมบัติ Voice Over สำหรับคลื่นไฟฟ้าของหัวใจหรือ ECG และจังหวะการเต้นของหัวใจผิดปกติในแอปสุขภาพ หรือแอป Health ครับ และสำหรับ iPad Pro 2018 ทั้ง 2 รุ่น 11 นิ้ว และ 12.9 นิ้ว มีการแก้ไขปัญหาเรื่องคุณภาพของเสียงในแอปต่างๆ ให้ดีขึ้นอีกด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS 12.1.2 แล้วเจอปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อเครือข่ายมือถือและ Wi-Fi Apple ไม่ได้บอกว่าเบต้านี้แก้ไขปัญหาในส่วนนี้แล้วหรือยังครับ เพราะผมเองก็ไม่เจอบั๊กในส่วนนี้ เพื่อนๆที่เจอปัญหาแล้วอัปเดตเป็น iOS 12.1.3 Beta 3 แล้วหาย คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ว่าอัพแล้วใช้ได้ดี ไม่มีปัญหาว่าเวลาใช้งาน Wi-Fi ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆกับเราเตอร์ หรือจุดปล่อยสัญญาณเหมือนเดิมหรือเปล่า อัปเดตแล้วหายไหม หรือเราต้องรอเบต้าหน้ากันต่อไป มาเมื่อไหร่ติดตามกันได้ที่นี่ครับ